ดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ Bike Sure ขอโบชัวร์หน่อยดิ
สวัสดีครับ อันนี้คือ Bike Sure ใช่ไหม
Bike Sure ใช่
อ่า Bike Sure นะ
วันนี้ผมให้คุณเป็นเจ้าของร้านวันหนึ่ง
ใช่
คุณโอเคไหม
ครับ ขายรับซื้อ turn
เนี่ย
มือหนึ่ง มือสอง ทุกชนิด
ขายขายด้วย
ขายด้วย
ผมจะบอกให้ขายเนี่ย ทุกร้านขาย
อ่า อ่า
ทุกร้านขายจักรยาน
อ่า
แต่รับซื้อไม่ทุกร้านที่รับซื้อ
ครับผม
รับซื้อแบบไม่มีเงื่อนไขนะ แบบว่า
อ่า
ไม่ไม่ใช่ไม่มีเงื่อนไข
อ่า
รับซื้อแบบว่า ไม่จำเป็นต้องซื้อที่ร้าน
ครับ
ซื้อจากไหนก็ได้ จักรยานทุกรูปแบบ
อืม
จักรยานแม่บ้านจักรยานเด็กรับซื้อหมด
อืม
turn หมายความว่าเอาจักรยานที่บ้านมา turn แล้วออกคันใหม่ไปลดราคาคันใหม่ไป ทำทุกอย่างครบวงจร
อืม
นี่ วันนี้ผมให้คุณเป็นเจ้าของร้านวันหนึ่ง
ครับ
คุณพาผมเดินดูเลย
ได้
ขอเบอร์โทรอีกทีนึง
อย่างนี้
นี่นะฮะ search ดูนะ เบอร์โทรอยู่นี้เดี๋ยวสมมุติว่าคนที่
ศูนย์แปดห้า
มีความพิการอยากได้ยินเสียง
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ศูนย์ห้าสองสี่ บางทีเขาอยากให้ผมพูด
อ่า
อ่านชื่อเบอร์โทรออกมาเลย เพราะว่าบางทีคนพิการทางด้านสายตาเขาจะได้ฟัง
อ่า อ่า อ่าอ่า
นะ แล้วก็ ไลน์ แอดนะตัวแอด
อืม
B I K E S U R E
อืม
Bike Sure
อืม
นะ คุณได้เลยไป
ครับผม
คุณจะพาผมไปดูอะไรวันนี้
ยัง ยัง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 
คุณขออนุญาตเขายัง
ไม่ต้องขอแล้วครับ
ฮะ
เขาติดไมค์ให้ผมแล้ว ไม่ต้องขอ
ปาติดมา <laughs> ติดมาแล้ว อ่ะอ่ะว่าไง
นี่ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย
อ่ะ
จักรยานอะผมก็เบื่อแล้ว
อ่ะ
แต่ก่อนอื่นนะ นอกจากจักรยานร้านพี่แมนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามผมมาแต่ก่อนอื่น
อ่ะ ไป
คันนี้
เทค
ตัวโดนเด็ดเด็ดโดนโดน
มาลินเจ็ด
ครับ
สุดยอดเลยคันนี้คันละคันนี้ เก้าพันแปดร้อย ไม่น่าเชื่อนั้นจะมาอยู่ที่นี่
เก้าพันบาท ครับ
มาลินเจ็ดเลยนะ
อืม
โอ้โหสวยอะเสือภูเขานะ
อืม อืม
ลิฟ โอ้ลิฟนี้เป็นจักรยานของผู้หญิงเลยนะจักรยานเสือภูเขาผู้หญิงนะ
นี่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  นี่นี่ นี่นี่
ฮะ
ขาดกล่อง
ขาดกล่อง เดี๋ยวเขาเอากล่องอื่นใส่ให้
อืม
นะ อ่ะ ไปดูต่อ มีอะไรต่อ
เดี๋ยวมาตามมา
เดี๋ยวนี้ต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่า
พี่แมนขออนุญาตนะครับ
เพราะเจ้าของร้านติด
นอกจากนอกจากจักรยานแล้วก็จะต้องมีหมวก
ลูกค้าเนาะ อ่า อ่า
อ่า
หมวกเนี่ยก็จะมีหลายราคาหลายรูปแบบหลายยี่ห้อ
นี่ อ่า
นะ ไม่รู้มีมีราคาบอกไหมพี่แมน
ตัวนี้พันสองเก้าสิบพี่
พันสองเก้าสิบมีโปรไหมพี่แมน
นี่
อันนี้เป็นราคานี้หมดเลย
อันนี้เป็นคัดเดี๋ยวนะพันสองเก้าสิบทุกใบ
ใช่ครับทุกใบ
พันสองเก้าสิบทุกใบ
อ่า
ใช่ครับ
อ่า คนกังวลเรื่องตูดเนี่ย กังวลเรื่องหมวกกันน็อกก่อนดีกว่า
นะฮะ
อ่าโอเคนะ
สีสวยไหมครับสีสวยไหม
สีสวย
โอ้ สวยนะ นี่นะฮะ
อยากโชว์แล้วก็ตัวนี้กิฟอาจจะไม่เคยเห็นมันจะสไลด์ข้างปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ
นี่เป็นไง
อ้ยะ
แล้วก็เป็นแม่เหล็กด้วยครับปุ๊บดูดเลยประมาณนี้
อ่าฮะ
โอ้โห สไลด์ข้าง
พี่ลองดู
อืม
ใช่ครับแวบ
ผมต้องขออนุญาตบังลม
บังลมนะ
สไลด์ข้าง
อะไรข้าง
โอ้โห
ปุ๊บออกแล้วก็เข้าเองนี่คือไม่ต้องเสียบอะไรเลยนะครับ
โอ้โห
ครับ
ระวางใกล้ๆปุ๊บ
เป็นแม่เหล็กเข้าเลย
หน้าครับผม
ใช่ครับ
โอ้โหทุก
ราคาราคาเขาบอกว่าหมวกอันเนี้ยทำมาจากสามชิ้นสามที่สามประเทศก็คือจะมีตัว โฟมทำอีกประเทศหนึ่งโฟมอีกประเทศหนึ่งแล้วก็ตัวล็อกอีกประเทศหนึ่ง
ฟองน้ำอ่าโฟม นะ เอาข้อดีของแต่ละ
ใช่ใช่ครับ
จุดมาเลย
ใช่ครับตัวนี้
โอ้โห
ในราคาที่ไม่แพงครับ
ฮะ
หนึ่งพัน
ก็สามสามประเทศก็จะมีลาวเขมรเวียดนาม
อ่ะ
<laughs> ล้อเล่น
เท่าไหร่นะหนึ่งพัน
ทางยุโรปพัน
หนึ่งพันสอง
สองร้อย
สองเอง
ร้อยเก้าสิบ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
อันนี้โปรโมชั่นแล้ว
โปรโมชั่นแล้ว
ใช่ครับ
รูทเลยนะ ยี่ห้อรูทเลยนะครับ
ใช่ครับสีดูสีมันมีความแบบ
ยังสวยเลย
ดูดิ
เป็น
อันนี้ก็แนวสปอร์ตสปอร์ตสวยๆ
ใช่ครับ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นด้านๆระยิบเลยโห
โอ้ย เดี๋ยวนะตอนส่องไฟแล้ว
ใช่ครับ
สวยมากนะก็ต้องมาดูตรงตรงหลังกล้องนะ
ตอนกลางคืน สวยมากนะ
ใช่
ใช่
เพราะอย่างนี้
พันพันสองเอง
ผมว่านะ เหมือนพี่หน่งเลือกหมวกกันน็อกอะพี่หน่งจะเลือกรถที่จะมีสีแจ๊ดแจ๊ด
อ่า
เลือกหมวกกันน็อกที่มีสีแจ๊ดแจ๊ดเพราะว่าเวลาไกลๆอะจะได้มองเห็น
อ่า
ครับ
อืม
มองเห็นตั้งแต่ไกล
ครับ
อ่าฮะ
ซึ่ง มันไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องคิดว่าจะต้องเป็นหมวกกันน็อกอย่างเดียวก็ได้อาจจะเป็นสิ่งที่จะสะท้อนแสงทำให้
อ่า
ใช่ครับ
เห็น ก่อน
อ่า
นะ
ไปยังมีอะไรอีก
มาดูไฟ
หมวกก็ไปครึ่งชั่วโมงแล้วคุณอ่ะ
ครับผม
อ่ะ
เอาเร็วๆเลยใช่ไหมเอา
ไฟ
อ่ะ
เร็วๆอ่ะ
ไฟนะฮะไฟผลสุดท้ายทุกจักรยานทุกคัน เวลาขี่ก็ต้องมีไฟ
อ่า อ่า
ไฟก็จะมีราคาตั้งแต่สองร้อยบาท
เดี๋ยว
ใช่
สองร้อยห้าสิบ
ก่อนอื่นนะถ้าเพื่อนได้ยินเสียงฮู้ไม่ต้องตกใจนะ
ครับผม
มีพัดลม เพราะตอนนี้อากาศร้อน
ครับ
ครับผม
เปิดพัดลมสบายฮะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็มีสามร้อยห้าสิบก็มี
อาจจะมีพัดลมเข้าหน่อยโอ้นี่ไฟนะ อย่างดีเลยนะอันเนี้ยเนี่ย
อ่านี่
เปิดนะ ตาฟับฟับฟับแสบตาเลยนะ จะบอกให้
อ่า
เห็น เห็นแต่ไกลเลย
อ่า มา
หมื่นหกหมื่นหกหมื่นหก
อันนี้อะไรเนี่ยพี่แมน
อันนี้เป็นที่จับจักรยานนะครับ
ที่จับจักรยาน
อ่า
แต่ไอ้ที่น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 ี่
ตัวพันแฮนด์เหรอ อ๋อคลิปคลิปคลิป
นี่
จับโทรศัพท์
โอ้ โอ้โห สวยนะ งานเขาดีนะ
อ่าโอเคสองร้อยห้าสิบนะ
งานเขาดีมาก
ถุงมือ ถุงมือนี้ก็จำเป็นอย่าง
สองร้อยห้าสิบนี่ถูกกว่า ถูกกว่าที่แถวแถวเวิร์กอีกนะ
อ่าครับผม
ดูดิเวิร์กผมไปซื้อสามร้อยห้าสิบแล้ว
อ่า
นี่แล้วดูงานดิ
ครับผม
ถุง
ถุงมือ
ถุงมือ
มือถ้าจริงๆแล้วเราจะ
จำเป็นมาก มีกี่ราคาครับพี่แมน
มันจะมีกิมมิคด้วยนะครับคือลูกเล่นลองดู
โอ้โห
อ่าอ่ะลองดูสัมผัสในความแบบสามร้อยแปดสิบที่ลองจับตรงนี้ อ่ะแล้ว
อ๋อมันหนึบหนึบ
อ่าแล้วลองดูแบบราคาที่ถูกๆหน่อยก็จะเป็นแบบธรรมดาอ่าตัว
อ่าอ่า
โอ้โห
นี้จะแบบมี
กันด้านกันด้าน
อ่า
อ่าที่ลองดูใช่
โอ้
เรียกว่า
ใช่
โหนี่ อันนี้ก็ดีแล้วนะ
กัน
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้ดีกว่าอีก
อันนี้เท่าไหร่นะพี่แมนสามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบครับอันนี้สองร้อยห้าสิบครับผม
อ่าอันนี้เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบแตกต่างกันเจ็ดสิบบาท
ใช่
มาเลือกเอาเองแล้ว
ใช่ครับ
นี่ไปในห้างเป็นพันนะ
กัน นะกันมาครับ อันนี้หมวกกันน็อก
ผ้าพันแฮนด์
ข้างอ่ะข้างล่างนี่อะไรครับเนี่ยโหกล่องก็เลื่อนหรูแล้ว
โอ้ นี่
ผ้าพันแฮนด์
ผ้าพันแฮนด์เสือของเสือเสือหมอบ
ผ้าพันแฮนด์ นี่เป็นอย่างนี้
นะไปพันเสือภูเขาก็ได้แล้วแต่
อืม
อยากชอบนี่นี่ผ้าพันแฮนด์นะฮะ
อ่าก็จะมีหลายแบบแบบหนังก็มี
โอ้มีเยอะเลยว่ะ
อ่า
นี่ไอตัวนี้นี่ผมชอบใส่มอไซค์ก็ได้
สเต็ม
เบาหวิวเลย
ไม่ใช่ป่ะสเต็ม
ใช่จะเอาไปใส่แฮนด์แล้วก็เราก็ติดไฟติดมือถือติดอะไรไง
อ๋อ ติดอุปกรณ์เสริม
ติดอุปกรณ์เสริมนี่เฮ้ยเขาเบานะเบามากเลยเหมือนคาร์บอนเลยอ่ะ
เบาเบาเบา เออ
โอ้โห
เบาเบาเบาโอเคอ่ะ
นี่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 คาร์บอน
อ๋อนี่ตัวรองตัวรองถ้าใครนึกไม่ออกมันคืออย่างนี้
อ่าสำหรับ
อย่างนี้
gravel
อ่า
พวกไม่ใช่ gravel พวกรถที่
อ่าอ่าอ่า
สายนอน
อันนี้ก็
แฮนด์
แฮนด์มีกระจกข้าง
อ่า
นะมียันกระจกข้าง
นี่เราพาดู gift shop เลยเนี่ย
หมวก อ่าหมวก
อ๋อนี่พวกพันห้านะฮะหมวกพันห้าโอ้โหนี่
หมวกพันห้า นะ แฮนด์
แฮนด์แฮนด์เสือหมอบเสือภูเขามีหมดเลย
อ่า
นี่ นะ
คาร์บอน
พี ซี เบานะ
อ่า
โอ้โหนี่ นี่นะฮะแฮนด์ stem มีครบเลยเนี่ยคาร์บอนหลักอานคาร์บอนดูดิ
อ่า
เบาไหมดูดิ
อ่าดูราคา
นะเก้าร้อยสิบเก้าร้อยบาทเอง
อืม
ผมว่าผมคงดูเลขถูกนะ ไม่ไม่ไม่ใช่หกบาทนะ <laughs> กลับทางนี้เป็นคาร์บอนด้วยอ่ะ
อืม อ๋อ อ่า
อุ้ย
อันนี้ผ้าเบรกใช่เหรอ
อ่าผ้าเบรกใช่เบรกดิส
ผ้าเบรก อันนี้อ่า
อ่าผ้าเบรกดำ
อ่า
นะนี่แฮนด์นี่คาร์บอนนี่เป็นแฮนด์นี่เลยเป็นตัว
อันนี้ อ่าปีกเครื่องบิน
ตัวเออ
อืม
สองสองพันห้าเอง
ยางในยางนอกอ่าปลดเร็ว
สองพันห้า โอ้โหเนี่ย rack rack มีหมด rack ติดรถนะฮะ
ปลดเร็วอันละร้อยคู่คู่อ่ะอันอันนี้คู่หรืออันครับเนี่ยพี่แมนคู่คู่คู่
กูก็เขาใส่ถุงอย่างนี้คุณเป็นเจ้าของร้านไอ้
ไม่ใช่เห็นมันออกมาอย่างนี้
นะ
เห็นมันออกมาอย่างนี้
โชว์เบอร์ก่อนเดี๋ยวเขาติดมาอ่าตรงนี้ไหน
เอาเลย นะฮะ
แน่รับซื้อขาย turn จักรยานมือหนึ่งนะฮะเบอร์โทรอยู่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวถือนิ่งๆ
อืม ครับผม ครับผม ครับ
อ่าเผื่อคนจะ cap โอเคต่อ
อืมอันนี้
นี่นะฮะโอ้โหนี่อุปกรณ์อะไรเนี่ยทูล่งทูเล่เขาแกะมาเขาขายหมดนะ
อืม
เนี่ยหมายถึงว่ามี เห็นไหมจะเห็นได้ว่าคำว่า
อืม
turn เนี่ย
อืม
turn รับซื้อเนี่ย
อืม
เนี่ย อุปกรณ์จักรยานเขาเอาหมด
อืม อืม
เห็นไหมเนี่ย
ครับ
ใส่อันนี้คือ rack หลังคาติดจักรยานอันนี้คือ
อืม
rack ติดในรถเนี่ยเนี่ยเอาไปวางเนี่ยเนี่ย
อ่าอ่านึกออกที่เขาถอดล้อแล้วเสียบล้อใส่เข้าไป
วาง อ่าเป็นเขาเรียกว่า rack เคลื่อนที่
อ่า
หมายถึงว่าเราไปตั้งหลังกระบะเราไม่ต้องเจาะกระบะ
ครับ
เราไปตั้งปุ๊บเนี่ยเราใส่ได้เลยคุณมีสองคันคุณก็ซื้อไปสองตัว
อืม ครับ
คุณมีสามคันคุณก็ซื้อไป
อ่า
นี่เห็นไหมเก้าร้อยเก้าสิบบาทเองอ่ะ
ยางในยางนอก
โอ้อุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์นี้พวกนี้โอ้โห
บอก อันนี้อะไรครับแจกฟรีป่ะครับเนี่ย
ฮะอันนี้เป็นที่ใส่ขวดน้ำ
ครับผม
นะฮะ
อืม
นี่อยู่นี้เลยนะฮะ
สองร้อยเองคาร์บอน
ขากระติกสองร้อยคาร์บอนด้วยนะฮะ
อืม
โอ้โหนี่หาที่ไหนได้วะเนี่ย
อืม อืม
เนี่ย
อืม
เนี่ยยี่ห้อดังๆเลยคุณรู้ไหมว่ายี่ห้อดังๆอย่างเช่น Cannondale เนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่ครับ
อันนี้คือ Cannondale ของคือของรถใช่ไหม
ใช่ที่ติดมากับรถแล้วเอาออกเนี่ยคันเนี้ย
อืม
คันเนี้ยไม่ต่ำกว่าห้าหกร้อย
อืม
ขากระติกสองร้อย นะฮะ
อืม
เนี่ยเบนเบียงชี่เนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ยเนี่ย เห็นไหม
อืม
เนี่ย Bontrager เนี่ยนะฮะ Bontrager เนี่ยนะ นี่นะฮะ อันนี้คือเขาแกะมากับรถ
อ๋อ
แกะออกจากรถนะ
นี่อะไรเนี่ย
โอ้หมาป่าไงโอ้
รู้ มันคืออะไรนะ
ผ้าพันแฮนด์นะฮะ
พี่แมนคืออะไร
น้ำยาหยอดโซ่พี่
น้ำยาหยอดโซ่
อ่า
ใครถ้าใครบอกว่ามาจากช่องนี้
อืม
อ่า
รับไปเลยขวดหนึ่งแต่มาต้องมาบอกนะว่ามาจากช่อง
อ่าดูจากคลิปนี้
มานะต้องมานะ
อ่าเอาไปเลยขวดหนึ่ง
นะ หรือไม่ก็กดติดตาม Bike Sure
อืม
มาถึงปุ๊บบอกผมกดติดตาม Bike Sure เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็หิ้วจักรยานไปสักคันหนึ่ง
อ่า
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแถมอันนี้ให้
<laughs> อันนี้เขาแถมเลยเขาให้เลย
แถมเลยแถมเลยพี่
เห็นไหมโอ้โห
แปดสิบบาทเฮ้ย
น้ำยาหยอดโซ่
มันมันมันเป็นอะไรอ่ะ
ผมว่ามีใครได้ยินแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่เอาแล้วไปต่อปะ
เฮ้ยเลยครับมีแว่นนะมีไมค์
มันมีแว่นกับไมค์
ผมจะบอกให้ว่าแว่นที่นี่เขาตัดด้วยนะสมมติคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาเนี่ยเขาตัดแว่นให้เลยนะ
เอามาใส่ในนี้นะ
ใช่เขามีแว่นพิเศษสมมุติว่าคนที่สายตาสั้นเนี่ยใส่แว่นพวกเนี้ยคุณจะต้องใส่แว่นครอบ
อืม
ครอบกับแว่นสายตาทีหนึ่ง
เอาเหรอ
แต่ที่เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษคือคุณตัดแว่นสายตาที่เนี่ยคุณสามารถเอา
เอาเลนนะเลนสายตาใส่ในนี้
เอาเลนส์เข้าไปใส่ในนี้ได้เลยเดี๋ยวเขาจะให้เจ้าหน้าที่มา
ใช่ครับ
วัดแว่นให้เลย
มีพี่
อันนี้บริการอย่างนี้เพิ่มเท่าไหร่พี่แมน
หนึ่งพันบาทครับตัดแว่น
พันเดียว
พันเดียวอ๋อมันก็เหมือนกับแค่ซื้อเลน
แต่ว่าอย่าลืมนะว่าคุณปกติคุณจะต้องใส่นี้สวมกับแว่นสายตาคุณอันนี้มันอยู่ในนี้เลยแล้วเขาจะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ใช่ครับ
ตัดเข้าไปในนี้เลยเป็นแว่นสายตา
อันเท่าไหร่มั่งครับมีราคาบอกไหม
โอ้โหไม่ต้องห่วงแล้วเนี่ยเก้าร้อยกว่าบาทเอง
อ๋อก็แล้วก็
คุณเพิ่มอีกพันเดียวคุณไม่ต้องใส่แว่นสองอัน
อ่า
คุณได้แว่นสายตาด้วย
อ่าแล้วก็มีไมค์ไมค์พวกนี้ไมค์พวกนี้ก็จะมีราคาบอกเลยพันห้าเก้าสิบ
อ่า
ครับ
พันหนึ่งเก้าสิบแล้วก็
เป็นเป็นไมโครโฟน
เก้าร้อยกว่าบาท
เกี่ยวอะไรวะ <laughs> อ้าวมันไม่ใช่ไมโครโฟน
ไมค์ดิจิตอล มาไปอีกครับ
ที่ธนาคารไม่ผิดเลขไม่
อ่ะ
ไปอีกไปอีก
ผิดนะ
อ่ะไป
ล้อ
นี่ล้อ
อันนี้คือล้อมือสองหมดเลยนะ
อ่ามีมือหนึ่งก็มี
มือหนึ่งมือสองครับผมพูดพูดรวมๆแล้วกัน
ล้อคาร์บอนนะฮะมือสองเนี่ย
น้ำยา
เซฟงบ
น้ำยาต่างๆ
อ่า
มาพี่พี่ลงมาเดินมามาตรงนี้มาตรงนี้
อ่ะ
ตรงนี้
นี่คุณจะพาดูทั่วร้านเลยใช่ไหม
ครับผมมียางพับ
นี่เขาขายป่ะเนี่ย <laughs> นี่อะไรเนี่ย
ยางนอกยางในนะยางนอกยางใน
ตัวอะไรวะ อ่า
มีหมดจะมียางเกรด
อ่าฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นยางนี่กระจงกระจุกมีหมดเลยลูก
อ่ะ กระจุกนะเอากระจุก
กระจุก อ่ากระจุกยาง
นะโอเค อ่า
ไส้กงเอ้ยไม่ใช่ไส้ไก่เออ
ไส้ไก่ ไส้เป็ดเอ๊ะ
อ่ายางไง
อ่าโซ่นะเฮ้ยอันนี้เขาได้เป็นไอ้นี่ด้วยนะเป็นเป็นเป็นตัวแทนของของชิมาโน่
ชิมาโน่ใช่ใช่
นะเป็นตัวแทนของชิมา
โอ้ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยตอนเนี้ยร้านเนี่ยเขาขายขายจักรยานมือสองนะแต่ได้ถึงระดับเป็นตัวแทนชิมาโน่แล้วนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เห็นไหม จดทะเบียนแล้วนะฮะมีเป็นมีชิมาโน่เพียบเลยอุชิ้นของชิมาโน่คือการที่ได้เป็นของตัวแทนชิมาโน่ไม่ใช่ง่ายนะ
ครับ ครับผม
เป็นตัวแทนของชิมาโน่คืออะไรคือหมายความว่าถ้าซื้อของจากที่เนี่ย
อืม
เขารับประกันโดยชิมาโน่
อ
ก็คือืซื้อที่นี่ไปสมมติมีปัญหาอะไรเนี่ย
ม อืม
สามารถเคลมกับชิมาโน่ได้
อืม
เห็นปะ
อืม
เนี่ยศูนย์ชิมาโน่มีทั่วประเทศนะเขาเคลมได้
อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือคลิป
นะฮะ เนี่ยพันกว่าบาทราคานี่มาตรฐานเลยนะคลิก
คลิป อืม
ไอตัวติด
คือเขาเขาเรียกคลิปหรือคลิป
อ่าคลิก
คลิป
อ่าติด
คลิปเหมือนคลิปกระดาษอย่างนั้นนะ
อ่าอาจะเรียกอะไรก็ได้ ติดล้อติดล้อติดติดติดเขาเรียกติดรองเท้าคลิกชิคคลิกอ่า
อ่าติดรองเท้า อ่าบอ อ่าบอ
เบาะชิมาโน่นะฮะอันนี้อุปกรณ์อ่ะเอาเอาเอานี่หน่อยอันนี้นะขาย
อ่า
turn อ่ะศูนย์แปดห้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ห้าสองสี่เอส
อ่าโอเค อ่า อ่า
ไอ Bike Sure
นอกจากมีจักรยานแล้ว
คันนี้สวยใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อย
อ่าอ่าอ่าเชิญเชิญนี่ของใหม่ด้วยนะ
คันนี้อะไร ฟูสวยมากเลยว่ะ
ของใหม่
จาว่าเลยสวยงามจริง
ของของของใหม่นะ
ของใหม่คู่เลยว่ะ
ของใหม่ของใหม่ของใหม่
โอ้นี่
อ่าอ่า
โอ้สวยจังเลยไปต่อไปดูในร้าน
อ่า เมื่อกี้ลืมเลยว่าจะพูดอะไร
นะ
มา สูบ สูบก็มีสูบไฟฟ้ามีสามราคาเอ้ยสองราคาสามราคา
อ่าฮะ
ครับ
สองราคา
โอ้โห
สองราคา
สามราคา
อันนี้คือสูบไฟฟ้าสูบรถยนต์ได้ด้วยนะเนี่ย
ได้พี่ได้
อ่า
ใช่ครับ
โอ้
ซื้อวันนี้ใครเห็นคลิปพี่แมนอนุญาตให้ผมบอกลดราคาพิเศษ ดูดูดูไปจากพันห้าเก้าสิบ
เหลือ
เหลือพันห้าเก้าสิบ ครับผมโอเค
โอเค แต่เดี๋ยวเอาที่หยอดโซ่ไปเลย
สุดยอดไปเลย อ่
ครับผม
ฟรีหนึ่งกระปุก
ามีที่หยอดโซ่ด้วยครับ
นะ บันไดแบริ่ง นะโอเค
นี่นะฮะ
มาต่อครับ
อ่า
มีกระติก
เดี๋ยว คุณคุณอย่าไปเร็วนักผมถ่ายไม่ทัน
เอาเหรอครับโทษทีครับ
หาไหมอ่ะกระติกน้ำก็มี
อ่ะอันนี้ลดราคาใช่ไหมพี่แมน
ถ้าซื้อรถถ้าซื้อรถกับเรา
เดี๋ยวถ้าซื้อรถซื้อรถเสร็จแล้วมาซื้อนี้ต่ออ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวฟังให้เข้าใจ
ลดพิเศษ
คือซื้อรถ แล้วซื้ออุปกรณ์เพิ่ม
ทุกอย่างลด สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย
ลดลดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
โอ้โห
ถ้าสาวๆคนไหนก็อยากได้เจ้าของก็ลดให้อีกสิบเปอร์เซ็นต์
นะ นะเอาเอาขาไปก่อน
อ่า เอาขายก่อนนะ
นะ
นะก็จะมีกระติกเพราะว่าจริงๆแล้วนี่คืออุปกรณ์สำคัญทั้งนั้น
นะ
นะโอเคไป
นี่อุปกรณ์นะฮะกระติกมีหลายแบบนะมีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีเก็บความเย็นเก็บความเย็นเก็บความร้อนมีหมดแล้วก็นี่เรียวๆอย่างนี้ก็มีเนี่ย
ใช่ครับ
ติดโทษนะผมผมคิดว่าที่ใส่แว่น
ถือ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  นี่เนี่ยถืออันเนี้ยคือเขามันเป็นชุด
สามพันสองร้อยเก้าสิบครับแต่ว่ามันจะลดเหลือแค่ประมาณ
มันเป็นชุดติดกับ ติดกับไอ้นี่เลยขาเห็นป่ะ
อ๋อแล้วเวลา
สิ้นเดือนหรือ
เสียบเข้าไป
แบบดึงปุ๊บ
อีกสักเดือน
เสียบ
ใช้
สองเดือน
เข้าไปเห็น
ดึงอ๋อ
เนี่ยพี่
ไหมสวยไหม
โอเค
จะ
สมมติ
สวย
หมดโปรแล้วตกเป็นราคาปกติ
ตรงเนี้ยอันนี้จะติดที่จักรยาน
อ่าอ่า
ต่อให้
อันนี้เราเข้าไปเสียบ
ครับผม
ใช่ใช่มันลดราคาอยู่
นะเห็นไหม
อืม
มันไม่ใช่เหมือนอย่างอื่นที่เสียบเข้าไป
อืม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอ
สวยไหม สวยนะ
เจอของดี
ครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่รู้อย่างที่ผมคิดป่ะพี่แมน กดไฟเลี้ยวไฟซ้ายเลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อไฟเลี้ยว
ก็คือก็คือมีอันนึงติดข้างหลัง
อ่า
แล้วก็จะมีสวิตช์เหรอ
ใช่มีสวิตช์เลยพี่
ก็คือเราสามารถอ๋ออันนี้คือไฟเลี้ยว
เหมือนเหมือนสวิตช์ไฟเลี้ยว
สามร้อยห้าสิบบาทเองนะ
โหร้ายว่ะ จักรยานมีไฟเลี้ยวกันแล้วเหรอเนี่ย
อ่าอ่านี่ไง
ใช่ครับ
มีรีโมทนะรีโมทก็จะติ
อ่า
ใช่
ดไว้อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวไฟนะ
ใช่ครับ แต่ว่าต้องเซตก่อนนะพี่เราไม่แน่ใจ
เอาไม่เป็นไรช่างมันเสียเวลาปล่อยมันนะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ใช่ครับ
โอ้โหร้ายว่ะ
ประมาณนี้มันสามารถกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ต้องต่อบลูทูธเชื่อม
เชื่อเลย
อ่ะอ่ะไม่เป็นไรครับช่าง
กัน
อ่า
มัน ถ้าซื้อรถที่นี่
ลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ลดสิบเปอร์เซ็นต์มาเอามาต่อครับ
สุดยอด สูบ
มาซื้อจักรยานเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอยากอัพก็อัพได้ทันทีก็จะมี
อ่า นี่
กะโหลก
กะโหลกกะลา
กะโหลกลา นะ
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวต่อไปเราจะคุยถึงเรื่องไอ้นี่ด้วย
โหนี่ชิมาโน่เนี่ยนี่มาแล้วนะ
เรื่องเรื่องอะไรนะอะไรเขาเรียกนะ
อ่าตัวลูกรอก
ลูกรอกลูกรอก
นะติดตามคลิปเราไป
อืม ติดตามคลิปไป
นะนี่นะฮะมีของใหม่ก็มีนะเนี่ยของใหม่กิ๊บเลยนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า นะ
นะ
อันนี้อันเท่าไหร่พี่แมน
อันนี้สี่พันห้าร้อยเก้าสิบครับ
ร้านนี้ดีอย่างนะร้านนี้ดีอย่าง อยากอยากรู้ราคาเนี่ยจะบอกราคา ถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยเขาจะกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมาเช็คราคา
อืม โทรมาถามเจ้าของร้าน
เออ
ใช่ไหมเออที่นี่จะบอกราคาเลย
เออ เออ จะบอกราคาเลย
เราถามให้ในคลิปเลย
จริงๆแล้วบางอันก็มีป้ายติดหมดทุกอย่างแล้วครับทุกกล่องจริงๆแล้ว
ครับผม
อ่า
มีป้ายติดหมดเลย
อ๋อไม่เดี๋ยวแฟนคลับเขาอยากเจอหน้าพี่แมนไงก็เลยแบบแกล้งทำแบบ
คือมีป้ายติด เห็นนะ มีป้ายติดแล้วก็ผมสามารถถ่ายราคาได้เลย
ใช่
ได้เลยได้เลย
นะ
รองเท้ารองเท้านี่
นี่นะฮะ
รองเท้า
ลดราคาอยู่ครับไล่ชิมาโน่อยู่แค่สองพันกว่าบาท
โอ้โห
โอ้โหนี่นี่นะอืม
นะฮะรองเท้าจักรยานแพงนะเพราะว่ามันเป็นเป็นรองเท้าเฉพาะนะฮะเนี่ยต้องมีต้องมีพื้นที่เป็นอย่างนี้
อืม อืมอืม อืม นี่อะไรเนี่ย
ไอตัวติดไงไอตัวเนี้ย
เอาคลิป
เออคี
โอเคคลิปคลิปอ่ะสูบสูบก็มี
รองเท้ามีหลายไซส์ด้วยนะดูดิ
อ่ะ
มีกล่องใส่หลายไซส์
สูบ
สูบ
สูบแบบธรรมดาก็มี
อ่าสูบแบบมีที่เกวัดด้วยนะ
อ่า
นี่มีที่เกวัดด้วยนะเนี่ย
ปกติจักรยานใช้กี่ปอนด์ครับ
อ่าไม่รู้ว่าจับให้แข็ง <laughs> ผมจริงๆผมไม่เคยมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะอะไรนะครับ
จับแล้วให้มันแข็งแข็ง
จับให้แข็งๆคือใช้งานได้หมด
ใช่นะให้มันแข็งไว้ก่อน
โอเคครับ
โอ้ตัวนี้จักรยานเยอะนะ
แล้วก็จะเป็นเสื้อจักรยานเราไม่พูดถึงไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาละ
ไม่เอาไม่เอา
พูดเยอะละ
พูดเยอะละก็จะมีกางเกง
อ่าลอตโซ่หรือเปล่าไม่ใช่เหมือนมีข่าวที่ลิงจ๋อดีนะที่นี่ไม่อยู่ใกล้ลิงนะ
แม่ผม
กระโดดมานะ
แม่อยากเป็นลิงไหม
<laughs> อ่ะมา
เสื้อ
มา
เป็นผู้หญิง
ดวงจันทร์เอ้ยมาอังคาร
อ่า
เฮ้ยนี่สวยนะนี่ของผู้หญิงเหรอ
ครับ
สวยมากเลยนะฮะ
สวยนะก็ก็
โอ้โหเป็นเป็นโชว์รูมเสื้อผ้าเลยเนาะ
แล้วก็เป็นเกียร์เกียร์
รถจักรยาน
ครับใช่ครับ
ชุดขับชุดขับ
ครับ
ชุดขับที่เนี่ยอย่างที่บอกอะคือ คือจะแสดงราคาอย่างชัดเจนเลย
เสียมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ
เอามีทั้งมือหนึ่งและมือสอง
โอ้นี่สองพันสามเอง
อืมนะอันนี้เขาเรียกจานลูกเบี้ยว
นี่สองพันห้า
ท่านเผื่อคนไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวหาว่าเอ้ยพี่แมนปั๊มมาไม่
อ่า
เบี้ยวเบี้ยว
ได้กลมๆหรือเปล่าวะ
เบี้ยว
ครับ
เขาเรียกจานลูกเบี้ยว
มีประโยชน์ไงวะจานลูกเบี้ยว
คือมันจะวืดอ่ะมันจะ
อ๋อตอนเร่ง
อ่า อ่ามันจะอ่ามันจะวืดวืดวืดอย่างเงี้ย
ตอนกด สายกด
สายกด
สายกดมันตอนตอนมันมาอยู่ที่จังหวะที่กดเนี่ยมันมันจะกดดี
อ่า อ่าอ่าอ่าครับ
อ๋อสายกดนี่เอง
กดอะไรนะครับ
กดแล้วแต่เลยครับ
อ๋อ
นะราคา
เอาที่ชอบเลยครับอยากกดอะไร
อยากกดอะไรครับพี่แมน
โอเค
นะไปต่อไม่เป็นเลยครับ
ครับ
อ่ะอ๋อมีตัวเทน
stem stem ก็มีใช่ครับเทรนเนอร์ก็มี
ตัวเทน
โอ้นี่เทรนเนอร์นะฮะ
ตัวเทน
จริงๆแล้วเทรนเนอร์พวกเนี้ยจริงๆมีสามลูกเกลี้ยงเนาะเรียกว่าสามลูกเกลี้ยง
อ่า
สองร้อยสองพันห้าร้อยบาทมีเหมือนกัน
อ๋อครับผม
ใช่ครับ
นี่ร้านนี้ก็จะมีประวัติกันอย่างโชคโชนว่า
อืม
เก็บลูกค้าไว้หมด
อ่าผมขออนุญาตถ่ายไกลๆนะ
ใช่ครับ
คือ
เผื่อ
อ่าอ่าไม่เป็นไรอันนี้ผมแค่แค่อธิบายเฉยๆว่าคือลูกค้าเนี่ย
เผื่อลูกค้าบางท่านเขาไม่อยากให้ออกอากาศ อ่าผมถ่ายไกลๆเงี้ย
เวลามาซื้อเนี่ยเขาก็จะเก็บความภูมิใจเอาไว้ว่าเฮ้ยฉันซื้ออันนี้อันนี้อันนี้ที่ร้าน
นี่เอาออกไปเยอะแล้วเนี่ย
นี่เอาออกไปเยอะแล้วเหรอพี่แมน
ใช่คือล่นล่นล่นผมบอกผมวันตอนคราวครับแต่ก่อนแรกๆอ่ะเมื่อปีสองปีที่แล้วมีประมาณครึ่งหนึ่งผมบอกว่าเดี๋ยวเต็มเนี่ย
ครับ
อืม
แล้วไปนู่น
จริงๆแล้วเขาทำ Backdrop เอาไว้ถ่ายไว้กับลูกค้าข้างหลังด้วยนะ
เนาะ
จนตอนหลังเขาถ่ายไม่ทันลูกค้าเลย backdrop อยู่ข้างหลังเอาไว้ถ่ายจักรยานรีวิวอย่างเดียว
เนาะแต่ว่าเอาออกไปเยอะแล้วเหมือนกันเนาะ
ครับ
ล่นล่นไป
อ้าวเอาออกไปเยอะใช่ไหม
นะเพราะว่ากลัวจะเต็มทางนู้น
อืม
ไม่ใช่หรอกตอนเรามองตรงนี้คนก็จะมองถึง บี เอ็ม ซี อ่าสวยไหม
อ๋อครับ
นะฮะ บี เอ็ม ซี คันนี้เท่มากเลยนะพี่เดี๋ยวเราจะไปเสือภูเขาไอ้เสือหมอบสัก
อ่ะโอเคงั้นก็อันนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
นิดนึง นะเป็นอุปกรณ์ทั่วไป
ร้านพี่แมนมีมากกว่าจักรยาน
อ่ะขอนี้ มีมากกว่าจักรยาน
อืม
มีอะไรนอกจากมากกว่าจักรยาน <laughs> คุณนี้สุดยอดเลยนะผมว่าอ่ะ
เออ
ขายรับซื้อเทิร์นจักรยานมือสองทุกชนิดนะศูนย์แปดห้า
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่ง ศูนย์ห้าสองสี่
ครับ
ไลน์ แอด Bike Sure
ครับ
แล้วก็เฟซช่องทางการติดต่อ Instagram
อ่า
YouTube
ข้างล่างมีอ๋อ
พิมพ์คำว่า Bike Sure ทั้งหมด
มี อ่ามีอะไร
พิมพ์คำว่า Bike Sure ทั้งหมดมันจะขึ้นมาหมดเลยเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาแล้วตอนนี้
ครับผม
Bike Sure
อย่าลืม นะ
Bike Sure
ถ้าไม่รู้เนี่ย จักรยานใกล้
ใกล้
สนามปั่น
ใกล้สุนามใกล้สนามปั่นจักรยานสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ จริงๆขึ้นจริงๆนะขึ้นจริงๆโอเคครับสวัสดี
ขึ้นจริงๆ โอเค บ๊ายบาย
อร่อย